เราจะชาร์จไฟบ้านเข้ากับรถนะครับ ถ้าบางคนชาร์จแล้วมัน มีไฟกระพริบหรือว่าชาร์จไม่เข้า ก็อาจจะเกิดจากไฟบ้านเราไม่มีกาวนะ ก็เราต้องต่อกาวให้กับปลั๊ก อันดับแรกถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไป ในลักษณะแบบนี้ เราสังเกตได้ดูจากปลั๊กตรงนี้ได้เลยว่า มันจะมีไฟกระพริบตรง power แล้วก็ fault ตรงนี้กระพริบ ซึ่งตัวนี้เราไม่สามารถชาร์จในรถได้ ดังนั้นเราต้องต่อ สายกาวให้กับ ไฟของเรา ก็ขั้นตอนการต่อก็ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมี ปลั๊กที่มีการต่อกาวสามเส้น แล้วก็ มีปลั๊กที่เสียบ ไฟ ธรรมดา แล้วก็มีกาวตรงนี้ เปลือยออกมาเพื่อที่จะทำกาว แล้วก็จะมี แท่งกาว ในส่วนตรงนี้ที่เราก็จะปักลงดินแทน แล้วก็จะมีสาย สายกาวตรงนี้ที่เราจะต่อออกไป ก็ เดี๋ยวเรา อ่าเราจะเสียบ สายตรงนี้ อ่าเสียบเสียบสายตรงนี้ เข้ากับปลั๊กไฟเรา ส่วนสายนี้เราจะต่อเป็นกาวที่เป็นแท่งกาว แล้วเราก็จะเอาอะแดปเตอร์ชาร์จมาเสียบตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดู วิธีการ อีกครั้งหนึ่ง สำหรับปลั๊กที่เราต่อเสร็จแล้วครับ ก็จะมี ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นเต้าเสียบ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบ ตัวนี้เราจะ เสียบ ตรงไฟบ้านเราที่เป็นที่ไม่มีกาวที่เป็นมีสองเส้นนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีกาวก็คือแท่งนี้ ที่เราจะเสียบลงดิน หลังจากนั้นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟรถเราก็เราก็จะเสียบตรงนี้ ในปลั๊กตรงนี้ก็จะครบวงจรพอดี อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน ครับสำหรับไฟบ้านที่ไม่มีสายกาวนะครับ เราจะไม่สามารถชาร์จในส่วนของ รถ พวกรถไฟฟ้าได้ก็คือมันจะไม่ครบวงจร ดังนั้นก็คือเรามา modify หรือว่ามา ดี ไอ วาย เพิ่มสายกาวให้กับปลั๊กไฟของเราเพื่อที่จะให้มันครบวงจร ก็อันดับแรกก็คือเราก็จะมีพวกปลั๊กไฟ แล้วก็มี ปลั๊กเสียบที่เราดึงสายกาวออกมาเพื่อที่จะไปพันกับแท่งทองแดงแล้วก็ตอกลงพื้นเพื่อให้ครบวงจร โอเคเดี๋ยวผมเสียบเข้าไป เดี๋ยวมาดูแท่ง สายกาวของเรา แท่งสายกาวของเราก็เป็นสายที่เราแยกออกมาจากปลั๊กเมื่อกี้นะครับ ก็เอามาพันกับ ทองแดงแล้วก็ตอกลงพื้น โอเคครับ เมื่ออุปกรณ์เราพร้อมแล้วเรา มาเสียบอะแดปเตอร์สายชาร์จของเราดู แล้วก็มาเช็คสถานะว่า ไฟ เข้าได้ตามปกติหรือไม่นะครับ ก็เราเราเสียบเข้าไปก่อน หลังจากนั้น เรามาเช็คสถานะ ในตรงอะแดปเตอร์สายชาร์จของเรา ก็ตอนนี้ก็จะขึ้น ขึ้นตรง power อ่าขึ้นตรง power ปกติถ้าเราเสียบไฟบ้านเฉยๆ มันจะขึ้น power แล้วก็ fault อ่าสองตัวสลับกันตรงนี้นะครับ ขึ้นพร้อมกัน ขึ้นทั้งสองตำแหน่งตรงนี้ แสดงว่าอ่าตรงนั้นก็คือเราไม่สามารถชาร์จได้ แต่ตอนนี้ก็คือเราเพิ่มสายกาวเข้าไปให้กับปลั๊กละ สถานะไฟ fault นี่ก็คือจะหายไป ก็จะมีสถานะไฟ power อย่างเดียวอ่ะหลังจากนั้น เรามาเสียบ ตัวหัวจ่ายไฟเข้ากับรถของเราดู หลังจากเสียบเสร็จแล้ว เรามาเช็คสถานะตรงอะแดปเตอร์สายชาร์จของเรา ก็จะมี สถานะไฟสีเขียวขึ้นตรงคำว่าชาร์จตรงนี้ ก็แสดงว่า วงจรครบสมบูรณ์แบบแล้วสามารถชาร์จในส่วนของรถเราได้ ก็มีประมาณนี้ครับ